สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นบ่ายของวันที่ 5 เมษายน 2563 ค่ะ ทางร้านก็มีรถมานำเสนออีก คันแล้วค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้ค่ะ เป็น Yanmar 39 แรง จดทะเบียนปี 58 ค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้ค่ะ คันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ ผานพวน 5 ใบตาช้างค่ะ เป็นผานรุ่นใหม่เลย ผาน 22x5 Heavy Plus ค่ะ ตาช้าง39 แรงยันมาคันนี้เพิ่ง ได้ยางใหม่4เส้นเลยนะคะ ทั้งยางหน้าแล้วก็ยางหลัง เป็นยางใหม่4เส้นเลยค่ะ ยางใหม่เลย คุ้มมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานคุ้มค่ามากเลยค่ะคันนี้ ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยค่ะ เราจะมาชมชัดๆกันเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าค่ะคันนี้ ยางสวยมากค่ะ เครื่องยนต์ก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 58 ใช้งานได้ 2,800 ชั่วโมงค่ะ ใช้งานได้ 2,800 ชั่วโมง แต่ว่ารถ สภาพประมาณ 80-90% เลยนะคะ รถสวยมากเลยค่ะ อันนี้สีมาจากโรงมาจากบริษัทยันมาเลยนะคะ สีม้าเครื่องค่ะ สวยมากเลย คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ มีเล่มพร้อมเลยค่ะคันนี้ ไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันเลย PTO ก็สวยค่ะ น่าจะยังใช้งานได้ไม่เยอะ คันนี้เป็นYanmar 39 แรง เครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ ท่านใดสนใจ ก็สามารถแวะชมหรือว่าทดสอบ รถไถได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ติดสามแยกเหล่านาดี ติดถนนเส้นบ้านทุ่มอำเภอพายืนอำเภอมันจา เส้นจะไปชัยภูมิค่ะ ร้านอยู่ติดสามแยกเหล่านาดีเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถนะคะ ทางร้านก็ ไปส่งถึงหน้าบ้านได้ค่ะ โทรสั่งจองได้ค่ะ ทางร้านก็ตรวจเช็คให้ทุกระบบนะคะ ระบบไฟ แล้วก็ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ระบบซีล ลูกหมากนะคะ ก็คือเช็คให้ทั้งคันเลยค่ะ เช็คให้ทั้งคันเลยก่อนออกจากร้านนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0982601158 0982601158 ค่ะ ทางร้านก็ขายเงินสดแล้วก็สมาชิกธกส.สามารถขอเอกสารไปยื่นกู้ผ่านธกส.ได้ค่ะ คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคา 263,000 บาทค่ะ 263,000 บาท ได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยค่ะ แล้วก็ผานตาช้าง 22x5 Heavy Part ค่ะ รุ่นใหม่เลย คุ้มค่ามากค่ะ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลยค่ะคันนี้ ทางร้านก็ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกนะคะ ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรก ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสั่งจองได้ค่ะ ทางร้านก็ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็ขอให้ ลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กด ชมวิดีโอของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ